ครับ สวัสดีครับ ผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีตัวนี้นะครับเป็น Ford Ranger Wildtrak นะครับเป็นตัวท็อปขับ 4 นะครับผมเป็นตัว 4x4 นะครับเครื่องยนต์นะครับจะอยู่ที่ 2.0 ลิตรนะครับ 210 แรงม้านะครับ 500 แรงบิดนะครับผมและการตกแต่งเดี๋ยวเรามาดูกันครับมีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับผมคันนี้นะครับมาเริ่มที่ด้านบนเลยสกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้นะครับผมสกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้จะเป็นทรงขนาดใหญ่นะครับจะเป็นม้านะครับม้าสีแดงนะครับสามารถเลือกได้นะจะเป็นม้าหรือว่าจะเป็นแรดก็ได้นะครับผมสามารถเลือกได้เลยนะครับตัวนี้นะครับผมฝากระโปรงตัวนี้จะเป็นสี two-tone นะจะเป็นสีดำเงานะครับตัดกับสีดำด้านนะครับผมก็คือสีดำเงาของตัวรถคันนี้นะครับผมตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ 4x4 นะครับขยับมากันต่อนะครับมาที่ กระจังหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นทรง Raptor นะทรง Raptor ตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับผมมีฟอนต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับเป็นมิตินะครับเป็น3มิติตัดกันนะครับผม FORD นะครับเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับสีแดงตัดขอบสีแดงเห็นไหมครับแล้วก็มีเม็ดไฟนะครับไฟตัวนี้จะเป็นไฟ LED นะครับผมไฟ LED ตัวนี้ นะครับผมจะเป็นสีส้มนะ ทั้งหน้าชุด Y ตัวนี้ไหมครับตัวนี้นะครับจะมีคำว่า Y นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะเลือกได้นะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นสีดำนะครับสีดำด้านแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเซ็นเซอร์หน้านะครับผมตัวนี้มีเซ็นเซอร์หน้า4จุดนะครับแล้วก็มีกล้องตัวนี้จะกล้องรอบคันนะครับผมกล้องหน้านะครับผมไฟตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น Matrix LED นะครับ Matrix LED สังเกตง่ายๆจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์2ดวงนะครับผมแล้วก็นะครับผมไฟ Daytime เนี่ยจะพิเศษหน่อยนะครับเป็นรูปตัว C นะครับผมจะมีเว้าเห็นไหมครับเว้าด้านบนแล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับจะเป็นไฟเลี้ยว LED นะครับผมเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ คุณลักษณะพิเศษนะครับผมของตัวไฟข้างล่างนี้นะครับผมก็สามารถหมุนนะครับตามองศาเราเลี้ยวนะครับผมแล้วก็มีไฟส่องนะครับด้านข้างนะครับ อันนี้มีเฉพาะตัว 4x4 นะ มีเฉพาะ 4x4 ขยับมากันต่อมาที่ด้านข้างกันต่อนะครับผมด้านข้างตัวนี้นะผมก็คือ คิ้วล้อตัวนี้เป็นของชุด Y นะเป็นชุดเดียวกันนะครับมีตัวลู่ลมด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นชุด Y นะครับผมแล้วก็มาที่ล้อแม็กตัวนี้นะครับผม เป็นล้อแม็กลายนะครับเป็นขีบแดงนะขีบแดงตัวนี้ เป็น 20 นิ้ว ของ Oasis นะครับผมแล้วก็ยางนะครับยางกำลังได้รับความนิยมก็คือเป็นยางของ toyota นะครับผมตัวนี้นะครับ Cross Country Open Cross Country ตัวนี้กำลังนิยมนะครับผมตัวนี้จะพิเศษหน่อยตรงที่หน้ายางตัวนี้ จะ 305 นะครับผมแล้วก็ แก้มยาง 55 นะครับ R20 นะครับแล้วก็ช่วงล่างเห็นที่มันสูงนะครับยก 2 นิ้วนะครับผมคือต้องเราจะเปลี่ยนนะครับปีกนกเห็นไหมครับปีกนกของ Profender นะครับผมสามารถเลือกได้นะครับ เราจะเปลี่ยนปีกนกด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้า เราไม่เปลี่ยนปีกนกเนี่ยยางจะสึกไม่เท่ากันมันจะกินในนะครับผมแต่เนี้ยเรามีการเปลี่ยนปีกนกให้ด้วยนะครับผมขยับมากันต่อ มาที่ คำว่า Bi-Turbo ตัวนี้นะครับผมคือที่บอกไปก็คือ 2.0 ลิตรนะครับเทอร์โบคู่นะครับ210 แรงม้า 500 แรงบิดนะครับ มาที่รอบคันนะครับผมก็คือ ราวหลังคาตัวนี้เป็นของแท้ที่มากับโรงงานนะครับตัว Wildtrak ตัวนี้ก็จะมี ราวหลังคานะครับผมเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วก็ชายบันไดนะครับก็จะเป็นสีเงินเช่นเดียวกันนะครับผมสีเงินตัดนะครับ ส่วนชุดครอบต่างๆนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับพวกนี้จะเป็นกันรอยนะ อาจจะเป็นกันรอยจะมีคำว่า Ranger นะครับแล้วก็ ชุดครอบฝาถังก็เป็นคำว่า Ranger นะครับ มาไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือ roll bar เหล็กนะครับอันนี้เป็นของ Hamer นะ Hamer ตัวนี้เห็นไหมครับผมเปิดไฟเนี่ยมันก็จะมีไฟ ก็จะติดเลยนะครับของ Hamer นะครับเป็นไฟสีแดงนะครับก็จะติด แล้วก็ตัวนี้จะทรงตัวนี้ก็คือเป็นทรงปืนกลนะครับที่ เราสังเกตง่ายๆว่าคล้ายๆนะครับคล้ายกระบอกปืนนะครับเลยเรียกเป็นทรงปืนกลนะครับผมแล้วก็ ด้านบนนะครับผมก็คือไฟตัวนี้จะเป็นไฟเบรกนะอาจจะติดเป็นไฟเบรกแล้วก็เป็นไฟถอยด้านข้างก็จะเป็นไฟถอยนะครับ roll bar Hamer ก็มีทั้งไฟเบรกและไฟถอยนะครับผมแล้วขยับกันมานะครับมาที่กันชนตัวนี้นะครับเวลาเราถอย เห็นไหมครับไฟ จะมีไฟถอยด้วยนะครับมีที่ ไฟท้ายไม่พอนะครับก็ยังมีไฟถอยนะครับที่ด้านล่างนะครับผมด้วยแล้วก็มีเซ็นเซอร์4จุดนะครับแล้วก็ของ Hamer ก็คือห่วงลากจูงตัวนี้นะครับผมลากเรือชุดลากเรือตัวนี้นะครับผมก็เป็นของ Hamer เช่นเดียวกันนะครับขยับมานะครับมาที่ กัน ครอบนะครับผมชุดครอบกระบะท้ายนะครับตัวนี้ก็กันกระแทกได้ด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นการติดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับมาจากโรงงานไม่ได้มีตัวนี้นะ FORD ขนาดใหญ่สามารถเลือกสีได้นะครับแล้วก็มีกล้องนะครับมีกล้องมองหลังด้วย ไฟเบรกนะครับไฟเบรกดวงที่3ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผม ฝาท้ายนะครับมีน้ำหนักเบานะครับเพราะว่ามันเป็น torsion bar นะครับเป็น torsion bar ให้มีน้ำหนักเบานะครับ มีเฉพาะรุ่น Wildtrak นะครับผมที่มีฝาท้ายแบบนี้นะครับผมหรือว่าจะได้ XLT ใส่ฝาท้ายแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวนะครับพาไปดูภายในอีกรอบหนึ่งนะครับผมภายในมีการตกแต่งอะไรบ้าง ที่คอนโซลตัวนี้สังเกตง่ายๆตัว Wildtrak นะครับจะเป็นคำว่า Wildtrak สีส้มและก็เย็บได้สีส้ม นะครับส่วนหน้าจอตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับหน้าจอ 12 นิ้ว นะครับแล้วก็หน้าปัด 12 นิ้วเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับผมแล้วก็มีระบบขับ 2 ขับ 4 ก็คือหมุนสามารถหมุนที่ตรงกลางนี้ได้เลยนะครับมีเบรกโคนะครับเบรกมือไฟฟ้านะ อันนี้นะครับภายในนะครับผมเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ Ford นะครับ Ford Ranger Ford Wildtrak นะครับ XLT ต่างๆนะครับหรือ Ford Everest ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมอยากได้ชุดแต่งแบบไหนหรืออยากแต่งอยากได้แคมเปญอะไรนะครับสามารถคุยกันได้นะครับผมเรายินดีนะครับนำเสนอการแต่งให้กับลูกค้านะครับจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็ติดต่อผมได้เลยครับตามลิงก์ด้านล่างหรือโทรมาหาผมก็ได้นะครับผมหรือแอดไลน์คุยกันก็ได้อยากได้ข้อเสนอในรูปแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ